อนนี้จะพาไปหาของอร่อยทานเมนูนี้ยิ่งใหญ่มากเพราะมันคือข้าวแตน
โอ้โฮข้าวแต๋น
ไปกินพร้อมกันในช่วงตลอดกิน
ตลอดกิน
นี่เห็นไหมเมนูข้าวแต๋น
เออ
ลักษณะแบบนี้ที่หลายคนคุ้นเคยนั่นแหละค่ะ
นี่น่ากินอะ
น่ากินนะคะเขาทำกันเป็นเหมือนกับว่าในชุมชนอ่ะ
โอ้โฮ โอ้เป็นวงใหญ่มากเลยอะ
แผ่นใหญ่อะกินแล้วจุกๆไปเลย
เออดี
นะคะไปที่บ้านเกษตรพัฒนาหมู่8ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะไปเจอป้าหมึกค่ะ
ปลาหมึก
คุณวิไลหมวกโค้งสูงอายุ60ปี
ปลาหมึกนะไม่ใช่ปลาหมึกนะ
<laughs> ป้าชื่อหมึกป้าหมึกเนี่ยบอกว่าเคยทำอาชีพทำไร่ปลูกผัก
ครับ
แต่ว่าต้นทุนในการปลูกผักเนี่ยมันแพง
ค่ะ
พวกปุ๋ยพวกยาต่างๆผลผลิตราคาเองที่ได้มาก็ตกต่ำ
อืม
ป้าเลยเปลี่ยนแนวเลยค่ะหันมาทำข้าวแต๋นขาย
อืม
แต่กว่าจะขายดิบขายดีในวันนี้ลองผิดลองถูกมาจนได้สูตรที่เป็นเคล็ดลับนะคะและป้ายังบอกด้วยเคล็ดลับในการทำข้าวแต๋นให้มีรสชาติอร่อยเนี่ยก็คือการนำข้าวเหนียวเขี้ยวงู
ครับ
หรือข้าวเหนียวพันกขอ6มาล้างน้ำถึง3น้ำ
เออ โอ๊ย3ครั้งเลยนะ
แล้วก็น้ำที่4จะต้องหมักทิ้งเอาไว้ประมาณสัก5ชั่วโมงค่ะ
ครับ
พอได้แล้วก็นำมานึ่งประมาณ10นาทีนะคะ
อืม
ก่อนจะนำมานึ่งต้องให้ข้าวเหนียวนั้นแห้งก่อนนะเพราะมันผ่านการแช่น้ำมาใช่ไหม
เออ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ไฟแรงในการนึ่ง
ครับ
ระหว่างการปั้นให้เป็นวงแบบนี้ก็ต้องใช้เตาอีกลูกหนึ่งนะคะก็คือใช้เตาไฟนะทำความร้อนนะให้มันมีความร้อนอ่อนๆข้าวเหนียวจะได้มีความอ่อนตัวปั้นได้ง่าย
ค่ะ
ครับ
ฟังแค่นี้แล้วก็ปวดหัวแล้วนะ
ใช่ไหม
ขั้นตอนเยอะรายละเอียดก็มีพอได้เป็นข้าวเหนียวแผ่นๆแบบนี้แล้วนะคะอุ้ยเอาไปตากแดด2แดดสิคะ
โอ้โฮ
เท่านั้นแหละก็ได้เป็นวัตถุดิบมาพร้อมเอามาทอดแบบนี้เลย
แล้วเอามาทอดอีก
ใช่
แล้วนี่ราดน้ำลงไปอีก
นี่เป็นน้ำตาลเคี่ยว
อุ๊ย ขั้นตอนเยอะพิถีพิถันด้วย
ใช่คุณไม่ใช่ว่าจะเอาข้าวมาปั้นๆแล้วตากแห้งได้เลย
งั้น
ไม่ได้
ไม่ใช่
สะดวกก็ซื้อกินเอาเหอะอย่าไปทำเลย
มีขั้นตอน ถุงละ25เองค่ะคุณ
ใช่ เฮ้ยดิฉันเคยทำ
นะ
ตอนเด็กๆแต่ว่ารู้ไหมมันยากตรงไหนเวลาข้าวแต๋นที่เราตากไว้แล้วเราเอาน้ำมาหยอดข้างบนอ่ะ
เป็นไง ค่ะ
มันลงมือ
แล้วตอนที่หยอดอะมันทำไม
มันลงรูไปโดนมือล่าง
มันร้อน
แล้วมันน้ำมัน
มันร้อน
เออ
มันก็ลวกมือ
มือพองนะจ๊ะอันนี้พูดจริง
ใช่
ใช่
ทำไม่เป็นตอนเด็กทำกับคุณยายใช่ไหม
เออ
แล้วก็อย่างเงี้ยตุ่มลงไปอ่ะจากเลย
ร้องจากเลยนะคะ
<chuckles> ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้ไม่ได้ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
เออ
มีรายละเอียดมีขั้นตอนในทุกกระบวนการ
อา
ดังนั้นซื้อคุณป้าหมึกเถอะนะ
ใช่
ถุงละ25แล้วได้ตั้ง3แผ่นใหญ่ๆอะค่ะ
ใหญ่มากอ่ะ
คุ้มมาก
เบอร์โทรขึ้นให้แล้ว
ใช่แล้วถ้าหากคุณจะซื้อไปขายต่อนะเขามีเป็นแบบขายส่งด้วย
เออดี
ถุงละ20บาทเท่านั้นนะคะติดต่อไปเลยนะ 0856029165 ป้าหมึกค่ะ
อะ ซื้อกินเอาคุณผู้ชมมันง่ายดีมันจบ
จ้า คุณก็ชอบซื้อกิน
เหรอ
ใช่
บ่อยๆ
ทำไมอ่ะ
ไม่ขั้นตอนมันไม่เยอะดี
ซื้อยังซื้อกินอยู่
ก็ซื้อกินเป็นประจำถูกใจก็ซื้อกิน
ข้าวแต๋น
ข้าวแกงด้วย